สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องมินกับพี่มินจะมา ชวนน้องๆมาเล่นน้ำได้ชุดว่ายน้ำที่อยู่โรงเรียนน้องๆมีไหมคะ สำหรับใครที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายสามารถดูได้เลยนะคะแต่แต่ ผู้คนโตหรือว่าคนตัวเล็กก็ดูได้นะคะ จะถอยน้ำให้ดูค่ะ
มันเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างคะ อยากชวนไปดูใหม่นะคะ
เสียงอะไรคะนั่น
จากน้ำที่มันไหลมาบนหัวค่ะ
บ๊ายบาย
Goodbye Goodbye.
โอเคค่ะ